สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันค่ะ เดือนแห่งการเปลี่ยนแปลง การงานการเงินมั่นคงมั่งคั่ง การงานพฤศจิกายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตในรูปแบบที่เปลี่ยนไปจากเดิม ฉีกแหวกแนวออกไปเลยนะคะ จากเดิมที่อยู่ที่ทำอยู่ ต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงค่ะ ความสำเร็จความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างมากขึ้นค่ะ การต่างประเทศการติดต่อสื่อสารการเดินทางรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ อุปสรรคปัญหาที่เคยเบียดเบียนชาวกรกฎจะเบาบางลงแล้วนะคะ สุขภาพก็จะทุเลาเบาบางลงดีวันดีคืนค่ะ ความขัดแย้งในครอบครัวสามีภรรยาจะปรับตัวดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะ กิจกรรมการงานการงานต่างๆ เดือนนี้จะปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับขั้นนะคะ ปัญหาหลายจุดหลายอย่างเริ่ม control ได้ควบคุมได้แล้ว จะได้พบช่องทางใหม่ๆ วิธีการทำงานใหม่ๆ เจอแสงสว่างแล้วนะคะ ชาวกรกฎ ใครที่ทำงานในองค์กรบอกไว้เลยค่ะ ต้องขยันเข้าไว้ค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านกำลังดูคุณอยู่ค่ะ ดูฝีมือและประประเมินพฤติกรรมของคุณด้วยนะคะ ทำดีไว้ค่ะ งานบางอย่างจะได้เข้าไปช่วยเหลือ ทุกการกระทำของคุณมีผลต่ออนาคตด้วยนะคะ ทำดีจะทวีคูณขึ้นค่ะ หากทำรบ มืด เทา ผลเสียจะอยู่ยาวๆนานเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หัวคิดไอเดียในการทำงาน ทำเงินวิธีแปลกๆใหม่ๆ ผุดขึ้นมาบ่อยๆ และเยอะมากๆค่ะ แต่จะมีติดๆขัดๆ เดินหน้าไปไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ค่ะ อาจด้วยสาเหตุบางประการ ค่อยๆทำไปนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยไปค่ะ โอกาสที่จะทำสำเร็จอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ เร็วๆนี้แล้วค่ะ เริ่มคิดเริ่มลงมือทำ คิดแล้วให้ทำเลยนะคะ ผลสำเร็จจะอยู่ไม่ไกลค่ะ ที่ผ่านมาแย่มากค่ะ เดือนนี้ดีขึ้น โอเคขึ้น ที่ผ่านมาหนักหน่วงเหลือเกินค่ะ เดือนนี้เลยต้องคิดและแก้ไขหลายๆด้านให้ตรงจุดนะคะ การค้าการขายยังคงถือว่าดีอยู่ค่ะ ต้องออกเดินทางนะคะ การติดต่อสื่อสารประสานงานต่างประเทศ งานเกี่ยวกับสุขภาพ การเจ็บป่วยจะเด่นมากค่ะ พยายามใช้โซเชียลสื่อออนไลน์ร่วมเข้ามาช่วยด้วยนะคะ จะเป็นการดีและ work มากค่ะ ปลายเดือนกรกฎาคม ชาวกรกฎจะดีขึ้นและ control ได้ดีแล้วค่ะ มาแยกย่อยออกไปอีกนะคะ หนึ่งถึงสิบ พฤศจิกายน เป็นช่วงที่ดีของชาวกรกฎอยู่ค่ะ มุ่งมั่นในการทำมาหารายได้ สร้างอาชีพดีอยู่ค่ะ การงานจะมีเรื่องให้จัดการอยู่หลากหลายทางนะคะ แต่ก็มีคนช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีอยู่ค่ะ คนใกล้ตัวคนรอบข้างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ มากกว่าที่ผ่านมาค่ะ สี่ ห้า หก เป็นช่วงวันอันตรายค่ะ ที่ต้องระมัดระวังความขัดแย้งในบ้านในครอบครัว ชาวกรกฎต้องให้ความอดทนสักหน่อยนะคะ รายจ่ายก็ไหลออกอย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายน ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆของชาวกรกฎเลยค่ะ จังหวะการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ การทำมาหารายได้แบบใหม่ๆ โอกาสอะไรก็ตามจะสร้างงานสร้างเงินให้ได้พบได้เจอในช่วงนี้ได้มากขึ้นนะคะ สิบหกถึงยี่สิบ พฤศจิกายน การงานการทำมาหารายได้ เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจมากค่ะ ยื่นงานสำคัญสำคัญให้คุณได้ทำในช่วงนี้ รับไว้เลยนะคะ เป็นอะไรที่ต่อยอดเป็นอนาคตได้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน จะกลับมาฝืดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ จะไม่โอเคสักเท่าไหร่ค่ะ มีความยุ่งเหยิงจุกจิกใจอยู่ในนั้นอยู่ มีโจทย์ใหม่ๆ มีปัญหาใหม่ๆ มาให้ได้แก้ไขไม่จบไม่สิ้นนะคะ มีความขัดแย้งมาให้คุณได้แก้ไข สิ่งเหล่านี้จะมาพัฒนาให้คุณเป็นเลิศอยู่ทุกๆด้านนะคะ ช่วงนี้ต้องฝึกจิตตั้งสมาธิให้มากๆค่ะ ความวิตกกังวลในเรื่องที่มาไม่ถึง สุขภาพก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้ให้มากนะคะ จะเกิดความเครียดได้ค่ะ จะเดินทางบ่อยๆขึ้นค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤศจิกายน ใครที่ทำงานเป็นทีม มีลูกน้องบริวาร บุตรหลาน คนใกล้ตัวนะคะ จะนำพาความยุ่งยาก ความวุ่นวายใจ ความอึดอัด ความเดือดร้อนในใจมาให้นะคะ หรือไม่ก็จะได้เข้าไปช่วยเหลือ support คนเหล่านั้นอยู่ค่ะ มีความไม่ได้ดั่งใจอยู่ในนั้น เผาๆอารมณ์คุณไว้นะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเองค่ะ การเงิน การเงินชาวกรกฎนั้นยังมีความเครียดอยู่นะคะ เครียดกับค่าใช้จ่ายอยู่ในเดือนนี้ เดือนที่ผ่านมาหมุนเงินจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับรถบ้านอสังหาริมทรัพย์ สุขภาพด้วยค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่นะคะ พฤศจิกายนนี้ control รายจ่ายรายรับได้แล้วนะคะ การเงินไหลเข้าดีและเยอะอยู่ค่ะ คนใกล้ตัวจะหันกลับมาช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี ที่ผ่านมาการเงินหนักมากค่ะ จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ไม่คล่องมือ ที่ผ่านมาจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยนะคะ ยังมีการไปหยิบยืมเงินมาใช้สอยอยู่ ไปกู้เงินในอนาคตมาใช้ แต่พอพฤศจิกายนนี้จะดีขึ้นมากค่ะ จะหักลบกบหนี้ จ่ายเงินที่ยืมมาจากเดือนที่แล้วที่ผ่านมาได้นะคะ ไม่ถือว่าหนักแต่ก็ต้องประหยัดสักหน่อยนะคะ ระวังการใช้เงินสักนิดนึง ของที่ไม่จำเป็นลดละเลิกเสียนะคะ นอกจากนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ยังใช้สอยได้คล่องมืออยู่ ความรัก คนมีคู่มีแฟนแล้ว ที่ผ่านมามีดราม่ากันอยู่นะคะ จะมีการปรับตัวอย่างเห็นได้ชัดเจนขึ้น ที่ผ่านมากัดจิกกันมาก่อน จะได้เคลียร์ปัญหาปรับความเข้าใจกันใหม่ค่ะ ชาวกรกฎแนะนำคุณต้องอ่อนลงสักนิดนึงนะคะ ถอยบ้างบางครั้งบางเวลา ดูจังหวะดีค่อยลุยค่ะ ไม่ดีค่อยถอยมาตั้งหลักกันก่อนนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ ความรักคือการให้ค่ะ ที่ผ่านมาให้อโหสิกรรมให้กันค่ะ ให้อภัยกันค่ะ จะทำให้ครอบครัวเดินไปต่อได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยึดในความดีนะคะ ศาสนาเข้ามาช่วยเยียวยารักษา บรรเทาให้จางหายไปนะคะ ฝั่งคู่ของคุณเองเขาก็พร้อมจะปรับตัวเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ คู่ไหนที่กู่ไม่กลับไปไม่กลับแล้วนะคะ ก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่อันตรายมากๆค่ะ จะมีโอกาสหันหลังให้กัน จบจากแยกทางต่างคนต่างไปค่ะ มีหลายๆมุมหลายๆทางของแต่ละบุคคลนะคะ คนโสด เดือนนี้สำหรับคนโสดดีเลยค่ะ เป็นเดือนแห่งการเลือกคู่ค่ะ เลือกมาสักคนนะคะ คนหนึ่งที่ใช่ที่สุดนะคะ ไม่ใช่คนไกลที่ไหนหรอกค่ะ เป็นคนที่คุณรู้จักกันดีอยู่แล้ว สถานะที่ผ่านมาแค่คนรู้จัก แค่เพื่อน การคบหาดูใจในเดือนนี้จะสานสัมพันธ์ไปจนถึงแต่งงาน เป็นครอบเป็นครัวได้เลยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนภูมิฐานนะคะ มีอำนาจชื่อเสียงเด่นดัง ทำงานเก่งหาเงินเก่งมากค่ะ ถูกใจชาวกรกฎมากเลยนะคะ เขาจะคอย support การงานบางสิ่งบางอย่างของคุณอยู่ไม่น้อยนะคะ สุขภาพ เรื่องสุขภาพใครที่เจ็บป่วยอยู่จะหายวันหายคืนค่ะ หรือจะเจอวิธีรักษาแบบใหม่ๆได้ ดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ ชาวกรกฎไม่น่าห่วงอะไรมาก จะมีแต่โรคเครียดค่ะ เครียดลงกระเพาะนะคะ ความดันไมเกรนขึ้น ต้องระมัดระวังให้มากๆค่ะ ระวังพวกภูมิแพ้ผิวหนังจากฝุ่นละออง ผดผื่นคันด้วย อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรนะคะ สรุปประเด็น เดือนนี้ต้องมีจิตใจกุศลให้มากๆค่ะ ให้มากกว่ารับนะคะ ทำบุญเยอะๆค่ะ นับตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปเลยค่ะ ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากค่ะ ปล่อยชีวิตปล่อยสัตว์ ทุกอย่างจะกลับมาเกื้อหนุนคุณเองค่ะ งานผู้ใหญ่กำลังจับตาดูอยู่ค่ะ อย่าทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ปลายปลายเดือน การงานจะขยับดีขึ้นค่ะ สบายใจได้ ชาวกรกฎมืดมนมานานแล้วนะคะ ขยับดีขึ้นได้หายใจหายคอโล่งแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกรกฎ ที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกัน และก็วางแผนกันล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุข สมปรารถนาทุกๆประการนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ ของเดือนธันวาคมค่ะ เรามาดูกันว่าเดือนธันวาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ